สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของ ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะคะ ประจำวันที่ เจ็ด มกราคมปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับตัวเด่นของเราก็คือ แปด กับ หนึ่ง เก้า กับ สอง แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สี่ แปด ห้า แปด หก แปด เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า นะ จับคู่ก็ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด เก้า เก้า แปด เก้า สอง สอง เก้า หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง นะคะ สอง แปด เก้า เก้า สอง หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง หรือจะหนึ่ง แปด สอง ก็ได้นะ หนึ่ง แปด สี่ แปด หนึ่ง ห้า นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ จับคู่ก็แปดหนึ่งหนึ่งแปด ถ้าเป็นเลขคู่ แปดกับสองนะคะ ก็แปดสองศูนย์ แปดสองสี่ แปดสองหก นะ ถ้าเป็นเลขคี่เก้ากับหนึ่ง ก็เก้าหนึ่งสาม เก้าหนึ่งห้า เก้าหนึ่งเจ็ด นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยเด้อ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ สวัสดีค่ะ